สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรสาปาหลานะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่ม วันนี้ดิฉันจะมาสอบถามว่าบ้านโพธิ์ทองตั้งขึ้นได้อย่างไร และโรงเรียนเคียงศิริบ้านโพธิ์ทองตั้งขึ้นได้อย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณครูนารีรัตน์พงศรีดาค่ะ เป็นลูกของคุณพ่อมีพงศรีดา ซึ่งเป็นผู้ตั้งบ้านโพธิ์ทองค่ะ
หมู่บ้านโพธิ์ทองตั้งขึ้นได้อย่างไรคะ
ก็คือตอนแรกเป็นไม่ใช่อยู่หมู่บ้านโพธิ์ทองไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงเป็นที่นาอีกที่หนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนเรียกว่าหมู่บ้านกระเฮิดนะคะ พอดีอยู่ตรงนั้นมันห่างไกลจากโรงเรียน แต่ก่อนไปเรียนที่บ้านธาตุนะคะ ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคม ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ระหว่างกึ่งกลางระหว่างทุ่งนากับหมู่บ้านธาตุนะคะ ก็มาตั้งบ้านในพ.ศ. 2514 ซึ่งได้รวมตัวกันนะคะ มาจากทางโน้น 14 ครอบครัว มาตั้งบ้านเป็นบ้านโพธิ์ทองอยู่ตรงนี้ค่ะ
ประวัติโรงเรียนเคียงศิริบ้านโพธิ์ทองเป็นมายังไงคะ
ความเป็นมาของโรงเรียนเคียงศิริบ้านโพธิ์ทองนะคะ เริ่มต้นจากตอนแรกนะคะ โรงเรียนจะมาอยู่ตรงศาลากลางหมู่บ้านนะคะ ซึ่งแต่ก่อนยังไม่ได้มีโรงเรียนเลย เป็นหมู่บ้านที่ไปเรียนอยู่กับบ้านธาตุ ทีนี้พอมีตชด.นะคะ ลาดตระเวนมา แล้วก็มาพักที่บ้านนะคะ มาพักที่บ้านของคุณพ่อ แล้วก็ได้คุยกับคุณพ่อว่าอยากจะตั้งโรงเรียน เพราะว่ามันอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคม ก็เลยปรึกษากันต่อมานะคะ คณะกรรมการหมู่บ้านกับตชด.ก็เลยคุยกันว่าทำยังไงจะมีโรงเรียนนะคะ ก็เลยพากันไปที่กองกำกับตชด.อยู่ที่อุบลราชธานีนะคะ ไปขอตั้งโรงเรียนตชด.ขึ้นนะคะ โดยกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านนี้ไม่ใช่บ้าน ยังไม่ได้เป็นหมู่บ้านโพธิ์ทองนะคะ ยังเป็นขึ้นอยู่กับบ้านธาตุอยู่ แค่คุณพ่อเป็นผู้ช่วยของผู้ใหญ่บ้านบ้านธาตุนะคะ ก็เลยพากันไปขอที่กองกำกับอยู่ที่อุบลราชธานี เดินทางไปขอ แล้วก็ได้อนุมัติมาให้มาตั้งโรงเรียนขึ้นในพ.ศ. 2518 ซึ่งแต่ก่อนก็มาทำอยู่ที่ศาลานะคะ ศาลากลางบ้าน มีครู4ท่านมาสอนนะคะ มีครูถนอมแถมกลาง คุณครูเสถียรนี้จำนามสกุลไม่ได้ เพราะว่านานแล้ว <laughs> คุณครูมงคลก็จำนามสกุลไม่ได้ แล้วก็คุณครูไทยรัฐจันใด นะคะคุณครูอุทัยรัตน์จันไดซึ่งท่านก็ต่อมาท่านก็เสียชีวิตจากการไปสู้รบกับคอมมิวนิสต์นะคะ หลังจากนั้นก็พ.ศ. 18 ได้มาสร้างโรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนเคียงศิริบ้านโพธิ์ทอง ซึ่งนำโดยคุณพ่อมีพงศรีดาเป็นผู้บริจาคโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีคุณลุงสุมาไกรวิเศษ ได้มอบที่ดินอีกส่วนหนึ่งนะคะ คุณพ่อเชิด ปิ่นหอม แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะที่ ได้มอบที่ดิน ร่วมกันนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคุณพ่อมีพงศรีดา นะคะ แล้วมีบางที่ที่แบบว่า มันเยอะ คุณพ่อมีก็เลยเอาที่ดินของตัวเองไปแลก ค่ะไปแลกกับท่านอื่นมา เพื่อมามอบให้โรงเรียน นะคะ มามอบให้ตชด.ได้ตั้งโรงเรียนขึ้นในวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2518 นะคะ แล้วต่อมา บ้านโพธิ์ทองก็ มีคอมมิวนิสต์นะคะ มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามา ในหมู่บ้าน ทีนี้ก็ได้ ยิงคุณพ่อมีเสียนะคะ ตอนนั้นโรงเรียนก็ เปิดเปิดปิดปิดนะคะ เพราะว่าคุณครูก็มีแต่ครูตชด.ซึ่งคุณครูก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง ไปรบบ้าง จน คุณครูอุทัยรัตน์จันไดท่านได้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ นักเรียนก็คอยนะคะ คอยคุณครูแต่ไม่มีคุณครูมา
สมเด็จย่ามาเปิดโรงเรียนเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
โรงเรียนนี้ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ ประมาณ พ.ศ. 2517 นะคะ ก่อนที่สมเด็จย่าจะมาเปิดนะคะ สมเด็จย่ามาเปิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2518 ค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้เรื่องราวในอดีตของหมู่บ้านภูทองและโรงเรียนเคียงศิริบ้านภูทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดียิ่งค่ะ
ก็ใจอยากจะถามเหนื่อยไหมวันนี้